เวลาเราคิดว่าเราไม่แน่ใจอะไรเนี่ยเราจะพูดเบา แต่ยิ่งอย่างนั้นน่ะมันยิ่งทำให้แย่ ถ้าผมเป็นคนสัมภาษณ์ผมจะรู้สึกว่าอันนั้นน่ะค่อนข้าง bullshit ที่สำคัญที่สุดเลยคือ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่เน้นในการหางานแนว retail เนาะคือแบบว่าแนวแคชเชียร์หรือว่าเด็กเสิร์ฟตามร้านอาหารอะไรพวกนี้เพราะว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนั้น แต่ว่าอย่างเรื่องประสบการณ์ทำงานออฟฟิศคือก็เคยเป็นทั้งคนสัมภาษณ์ แล้วก็คนถูกสัมภาษณ์แล้วด้วยคือเป็นทั้งสองฝั่งแล้วเราก็จะพอรู้ว่าเวลาเราไปสัมภาษณ์เขาเนี่ยเราเจออะไรหรือเวลาเราถูกสัมภาษณ์เนี่ยเขาถามอะไรเรามาบ้างอะไรประมาณนี้ สิ่งแรกที่ทำเลยคืออันดับหนึ่งเลยคือห้าม late คือเราห้าม late เด็ดขาดก็ไปให้ถึงก่อนเวลาเตรียมตัวไปให้พร้อมเนาะอันนั้นคือ first impression แน่นอน แต่งตัวให้ดูเข้ากับกาลเทศะในการสัมภาษณ์เหล่านั้นด้วย ที่พูดเนี่ยเพราะว่าเคยเจอมาทั้งหมดเลยสำหรับพนักงานออฟฟิศเนี่ยเราก็แต่งตัวแบบใส่สูทผูกไทอะไรไปตามปกติของเราเนาะแต่เคยไปสัมภาษณ์ที่แบบเป็นบริษัทเหมืองเนี่ยเราก็เห็นคนที่เขาแต่งตัวมาเป็นออกแนวเหมือน trendy คือแบบว่าแนวเหมืองอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็สามารถได้งานได้คือมันก็ขึ้นอยู่กับสภาวะและแต่บริษัทที่เราไปสัมภาษณ์นะ เรื่องที่สำคัญที่สุดเลยเนาะคือเรื่อง communication เวลาสัมภาษณ์อยู่แล้วครับทุกคนก็น่าจะรู้ว่าถ้าคุณไปสัมภาษณ์เนี่ยแล้วเขาพูดภาษาอังกฤษมาคุณฟังไม่ออกตอบไม่ได้ตอบไปเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีทางที่จะได้ job นั้นอยู่แล้วถูกไหมฮะถามว่าจะข้ามผ่านตำแหน่งตรงนั้นไปได้ยังไงถูกไหมฮะที่แนะนำเลยก็คือว่าเอาเรื่องฟังก่อนนะครับสมมุติว่าคุณสัมภาษณ์กับเขาไม่ว่าจะเป็น face to face หรือว่า Zoom หรืออะไรอย่างเงี้ย make sure เลยว่าถ้าเขาถามอะไรมาแล้วคุณฟังไม่ทันฟังไม่ออกเนี่ยคุณขอให้เขา repeat ได้ดีกว่าเราอ้ำๆอึ้งๆไม่รู้หรือว่าตอบผิดๆมั่วๆอะไรไปนะครับหรือว่าอย่างสมมติว่าคุณสัมภาษณ์ทาง Zoom อย่างเงี้ยแล้วคุณไม่ได้ยินที่เขาพูดมาคุณก็บอกไปได้ว่าแบบเอ้ยมันมี difficulty ทาง sound level นะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรา reschedule กันดีไหมเพื่อให้มันผ่านตรงจุดนั้นไปได้ถ้า face to face แล้วเรายังฟังเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยเราก็ขอให้เขา repeat ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเราขอ repeat ให้เขามากๆจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้จริงๆทุกอย่างมันก็มี limit นะเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามฝึกฝนภาษาเราก่อนไปอันนั้นคือเรื่องฟังนะครับ ส่วนเรื่องพูดเนี่ยที่สำคัญที่สุดเลยของคนไทยคือความมั่นใจต่ำเท่าที่เห็นนะครับส่วนมากก็คือว่า เวลาเราคิดว่าเราไม่แน่ใจอะไรเนี่ยเราจะพูดเบาแต่ยิ่งอย่างนั้นน่ะมันยิ่งทำให้แย่คือถ้าคิดในแง่คนฟังนะครับนอกจากคุณพูดภาษาอังกฤษสมมุติว่าพูดไม่เก่ง accent ไม่ตรงกับที่เขาต้องการเนี่ยแล้วคุณยังพูดเบาอีกเนี่ย มันก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ถูกไหมครับคือจากประสบการณ์งานของผมมาเนี่ยคนไหนที่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งแต่ว่าหรือ accent ไม่ตรงอะไรเงี้ยถ้าเขามีความมั่นใจเขาพูดดังเขาพยายามอธิบายของเขาเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเรื่องการทำงานเลยเขาอาจจะพูดอะไรออกมาที่คุณไม่เข้าใจแต่อย่างน้อยคุณก็ได้ยินว่าเขาต้องการจะพูดอะไรใช่ไหมครับคุณก็พยายามจะฟังว่าเขาพูดอะไรอาจจะให้เขาอธิบายเพิ่มเขาก็เริ่มอธิบายเพิ่มมาคุณก็จะเข้าใจเขาได้แต่ถ้าคุณอ้ำๆอึ้งๆอยู่ในปากเนี่ยพูดเบาๆอะไรอย่างเงี้ยคือยังไงมัน communicate กันไปไม่ได้อยู่แล้วคือเราคิดอย่างเดียวเรามั่นใจไม่ต้องคิดว่าอีกคนนึงเนี่ยเขา expect ให้คุณนะมีภาษาอังกฤษที่ perfect ไม่ต้องคิดอย่างนั้นเลยคิดอย่างเดียวว่า ณจุดนั้นน่ะคุณจะ communicate เอา message ของตัวเองออกไปยังไงให้ได้ พูดให้ดัง พูดให้ชัดออกไปให้ได้ ไม่ว่ามันจะฟังดูสำเนียงมันจะเป็นยังไง มันจะแย่มันจะยังไง ไม่ต้องสนใจ อันนั้นไม่ใช่ประเด็นเลยถูกไหมฮะเพราะว่าเวลาสัมภาษณ์เนี่ยเราแค่รู้อยากรู้ว่าคุณทำงานอันนี้ได้หรือเปล่า แล้วคุณ communicate ได้ไหม แค่นั้นเองจบเราไม่ได้ไปนั่งดูว่าคุณนะเป็น English speaker ที่ดีที่สุดหรือเปล่า อันนั้นคนละประเด็นกัน ถ้าผมมีสมมติตัวเลือก 2 คนที่มาคนมาสัมภาษณ์นะครับทำงานได้ดีพอๆกันนะครับ แล้วคนหนึงพูดดีกว่า คนหนึงพูดไม่ดี of course ก็ลองคนพูดดีถูกไหมแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่พูดไม่ดีเนี่ยทำงานได้ดีกว่าอีก แต่สามารถ communicate ได้เนี่ยผมก็อาจจะเลือกคนที่พูดไม่ดีก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาสามารถอย่างน้อย communicate ได้แล้วรู้เรื่อง ซึ่งวิธีการฝึกซ้อมตรงนี้เนาะก็ก่อนที่เราไป interview อ่ะก็พยายามคิดนะครับว่าคนเขาถามมาเราจะพูดไปประมาณไหน คือมันไม่มีทางที่เราจะสามารถเตรียมคำตอบได้ทุกคำตอบเท่าที่เขาถามมาได้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ recommend ให้พยายามจำหรืออะไรอย่างนั้นด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นพอถึงตอน interview จริงเนี่ยสมมติเราจำไม่ได้ หรือเขายิงคำถามที่เราไม่เคยเตรียมมาบางทีเรา nervous ใช่ไหมครับ แต่พยายามฝึกให้มันคล่องมากกว่า ว่าอ่ะสมมติว่ามีคนพูดอะไรมาเนี่ยเราก็พูดพูดพูดเรื่อยๆเปื่อยๆไปเลยตอบตอบตอบกับตัวเองไปเนี่ยอ่ะซ้อมซ้อมซ้อมตอบตอบตอบไปเรื่อยๆนี่ครับแล้วก็คิดว่าคำถามไหนมาเนี่ยเราคิดก่อนเราหยุดคิดก่อนเวลาเราใช้เวลาคิดเนี่ยไม่มีใครมาเร่งคุณในห้องสัมภาษณ์หรอกครับคุณก็ค่อยคิดอ่ะแล้วก็ค่อยตอบออกไปเนาะ สมมติคำถามแรก ๆ ที่เขาจะถามก็คือให้เราอธิบายตัวเราเองอะเพราะฉะนั้นเราก็อันนี้คือ basic มาก คือเราก็ต้องเตรียมไปว่าอ่ะเราชื่ออะไรประสบการณ์ที่ผ่านมาเราทำอะไรบ้าง นู่นนี่นั่น อย่างหนึ่งจากประสบการณ์ที่ได้มาเนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับการเรียนหรือ academic เนี่ยคนเขาให้ความสำคัญน้อยกว่า work experience นะในประเทศเนี้ยคืออย่างที่ไทยเนี่ยเราอาจจะมองว่าแบบว่าอ่ะคุณจบปตรีปโท ที่ไหนมาวุฒิอะไรนู่นนี่นั่นอาจจะมาก่อนเป็นอันดับหนึ่งก่อนที่จะเริ่มคุยเรื่องอื่นด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่คนที่เนี่ยเท่าที่เห็นมาคือตรงนั้นเนี่ยให้ความสำคัญเนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าเรื่องประสบการณ์ คือถ้าเรามีประสบการณ์ที่ตรงสายนั้นๆ ต่อให้เราไม่มีวุฒิอะไรเลยเนี่ย ก็มีเปอร์เซ็นต์ได้สูงเลยที่เขาจะเอาเราเข้าทำงานที่นั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเน้นในเรื่องประสบการณ์ทำงานของเราเวลาที่เราอธิบายเรื่องของตัวเราเองมากกว่ามาเน้นเรื่องการเรียน เพราะว่าอย่างทุกบริษัทเนี่ยคือต่อให้เราเรียนมาเรามีความรู้เนี่ยเขาก็ต้องนั่ง train เราอยู่ดี แต่ถ้าคุณมีประสบการณ์แล้วเนี่ยตอนที่เขา train เราเนี่ยเขาใช้เวลาน้อยกว่าเยอะ เพราะฉะนั้นเขา prefer คนพวกนี้มากกว่าอยู่แล้ว อีกคำถามหนึ่งซึ่งค่อนข้าง popular นะครับเวลาถามในห้อง interview เนาะก็คือว่าให้ list ว่าเรามี strong point ตรงไหน แล้วเรามี weak point ตรงไหนครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยที่อยากแนะนำอย่าง strong point เนี่ยอันเนี้ยตอบไม่ได้ยากมากอยู่แล้วว่าเรา strong ตรงไหน แต่อย่างหนึ่งคือที่อยากจะให้พูดคือ พูด strong point ของตัวเองที่มัน relate กับงานที่เราสัมภาษณ์เนาะคือถ้าเราไปพูด strong point เรื่องอื่น ซึ่งมันไม่ relate กับงานสัมภาษณ์เลย คะแนนเราไม่ลดก็จริง แต่คะแนนเราก็ไม่ได้เพิ่ม คือแล้วยังไงคือคนสัมภาษณ์ก็เออแล้วยังไง ถ้าคุณตอบตรงนั้นมาถูกไหมยกตัวอย่างแล้วกัน สมมติว่าคุณไป สัมภาษณ์งานบริษัทfull time เป็นฝ่าย marketing ถามว่า strong point ของคุณคืออะไร สมมติว่า strong point ของเราเนี่ยเราชอบทำการ research ตลอดเวลาเราดูสื่อเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดึงตรงนั้นใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเรามาบอกว่าทำงาน marketing แต่ว่า strong point ของเราเนี่ยคือเราสามารถใช้ Microsoft Excel ได้เก่งมากอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้มีเกี่ยวข้องอะไรกับตัวในงาน marketing ตรงนั้นเลยสมมตินี้ครับมันก็ไม่ได้ช่วยคุณในตรงนั้นเลย เพราะฉะนั้นพยายามตอบอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตัวงาน อันนั้นจริงๆ strong point เนี่ยค่อนข้างง่าย คราวนี้มาตรงส่วนยากบ้าง weak point อ่ะ คือเวลาเขาถามว่า weak point ของคุณเป็นยังไงเนี่ยบางทีที่คนเข้ามาแนะนำกันน่ะซึ่งผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับคือออกแนวว่าให้ตอบว่าแบบว่าอ๋อผมเป็นคนทำงานหนักเกินไปแบบว่าพองานหนักเนี่ยมันเป็น weak point ของผมคือผมไม่สามารถหยุดทำงานได้เลยอะไรเงี้ยฟังดูคร่าวๆมันอาจจะดูดีนะครับแต่ในตัวผมเองเนี่ยส่วนตัวผมเองถ้าผมเป็นคนสัมภาษณ์ผมจะรู้สึกว่าอันนั้นนะค่อนข้าง bullshit คือนอกจากว่าคุณโกหกแล้วเนี่ยหรือถ้าคุณไม่โกหกคุณเป็นคนที่ time management ไม่ดี คือผมมองได้2แบบคือไม่1โกหกก็2คือ time management ไม่ดีคือไม่สามารถรู้ว่าเมื่อไหร่คุณจะหยุดทำงานตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมไม่มองว่าตรงนี้เป็นคำตอบที่ดีเนาะความรู้สึกผมเองอะผมรู้สึกว่าการที่จะตอบ weak point ให้ดีอะคือคุณสามารถเลือก weak point ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับงานนั้นๆเนี่ยครับอย่างเมื่อกี้เลยตำแหน่งเดียวกันเลยสมมติไปสัมภาษณ์ marketing เนี่ยแล้วเขาบอกว่า weak point ของคุณคืออะไรถ้าคุณรู้ว่าตำแหน่งเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการใช้ Microsoft Excel อะไรเนี่ยคุณตอบได้เลยว่า weak point ของคุณเนี่ยคุณไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการใช้พวก Microsoft Office สมมตินะครับ Excel อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าคุณสามารถใช้พวกสมมติ Photoshop อะไรเงี้ยคุณทำได้หมด Video Editor อะไรเงี้ยคุณทำได้หมด แต่ว่าพอเป็นพวกโปรแกรม Basic แบบพวก Microsoft Office Excel อะไรเงี้ยคุณไม่เก่งตรงนั้นคุณแค่ Basic เท่านั้น อย่างเงี้ยคุณสามารถโชว์ให้เห็นได้ว่าอ่ะคุณรู้นะว่า weak point ของคุณคืออะไร แต่ weak point เนี้ยจะไม่ impact กับตำแหน่งนั้นเลย หรือบางคนเขาก็จะพูดว่า weak point ของผมคือผมมาเป็น perfectionist ผมชอบทำทุกอย่างให้ perfect หมดเลยอะไรเงี้ยก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยครับ คือความรู้สึกของผมเองคือไม่หนึ่งคุณ bullshit ก็สองคือคุณเนี่ยไม่รู้เลยว่าอะไรเป็น priority ถูกไหมฮะเพราะถ้าคุณเป็น perfectionist ทุกอย่างเนี่ยใน real life จริงๆ เวลาคุณทำงานเนี่ยบางอย่างมันสำคัญ ซึ่งคุณต้อง perfect แต่บางอย่างมันไม่สำคัญเนี่ยคุณสามารถทำแล้ว move on ได้ ถ้าคุณพยายาม perfectionist ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้ได้ผลดีที่สุดกับงานนะครับ ตอนที่เราสัมภาษณ์นะครับให้ดูนิดนึงว่าคนที่เขากำลังต้องการเนี่ยตำแหน่งนะเขาต้องการอะไร คืออย่างสมมุติว่าเป็นตำแหน่งเหมือน receptionist ที่เขาต้องการจะ recruit ใช่ไหมครับ แล้วเราไปสัมภาษณ์เงี้ยแล้วเขาถาม how do you see yourself in 5 years อะไรเงี้ยคือเราคิดว่าเราจะเป็นยังไงต่อไปได้ตำแหน่ง receptionist เราจะเป็นยังไง 5 ปีอย่างเงี้ยสมมติเราบอกว่าอ๋อเราอยากจะเป็น receptionist แค่ปีเดียว แล้วเราก็อยากจะได้โปรโมทหรือย้ายไปอยู่อันอื่นอะไรเงี้ยในแง่ของบริษัทเนี่ยเขาก็ไม่อยาก recruit เราถูกไหมครับเพราะว่าไม่มีใครหรอกที่อยากจะ recruit เราเป็น receptionist แค่ปีเดียว แล้วก็ต้องมานั่ง หาคนใหม่ขึ้นมาเพราะโปรโมทเราไปเป็นตำแหน่งอื่นแล้วอะไรเงี้ยคือจริง ๆ แล้วในใจเราเราอาจจะแบบเอ้ยจริง ๆ เราอยากเป็น receptionist แค่แป๊บเดียวจริงๆเราอยากย้ายไปที่อื่นเนี่ยแต่เราไม่ต้องพูดก็ได้ เพราะถ้าเราพูดไปเนี่ยยิ่งทำให้เราโอกาสในการได้งานเรายิ่งน้อยลงเออเราก็ต้องดูด้วยว่าตำแหน่งงานตรงนั้นมันเป็นยังไง คือทั้งที่ในใจเราเราอยากจะโอ้เป็นแค่แบบปี 2 ปีแล้วก็พอแล้วอยากโปรโมทไปเป็นตำแหน่งอื่นเนี่ยเราก็เปลี่ยนวิธีการพูดนิดนึงพูดว่าแบบว่าตอนณจุดเนี้ยเรา happy ที่จะทำงานตรง receptionist ตรงเนี้ยแล้วทำงานตรงนี้ให้ดีดีกว่า แล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องอื่นเนี่ยแล้วมันมี opportunity อื่นขึ้นมาเนี่ยแล้วบริษัทคิดว่าเห็นว่าเราสมควรในการอาจจะได้รับการโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึง แต่ถ้าไม่มีอ่ะเราก็ happy ที่จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้ เราควรจะคุยอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้ไปเป็น contract มัดเราอะไรทั้งสิ้นถูกไหมครับ มันเป็นแค่การ interview เฉยๆเราไม่ใช่ว่าเราพูดไปว่าแบบว่าเรา happy อยู่ตรงนี้แล้วเขาจะไม่โปรโมทเราเลยมันไม่เกี่ยวมันขึ้นอยู่กับ performance ของเราตรงนั้นอยู่แล้ว ตรงนี้คือจุดประสงค์ของเราคือเราต้องผ่าน interview นี้ไปให้ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องตอบโจทย์เขาให้ได้แค่นั้นเอง